สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู ต้นชวนชมนะคะ ชวนชมดอกซ้อน ไม่รู้ว่าเขาชื่อว่าอะไรนะคะ ตอนนี้โดนลมไปบ้างนะคะ ดอกก็สีไม่ค่อยสดใสเท่าที่ควรนะคะ กลีบออกจะช้ำๆนะคะ นี่ค่ะ มีสองกลีบแล้วก็จะกำลังจะมีดอกเล็กๆเพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นดอกไม้สีขาว ขอบกลีบของเขานี้จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ สวยงามมากนะคะสำหรับชวนชมต้นนี้ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พามาชวนชม เชิญชวนชวนชม มาดูดอกไม้สวยๆกันนะคะ ในยามค่ำคืนแบบนี้นะคะ ดอกไม้ในยามค่ำคืนย่อมสวยเสมอนะคะ สวยงามอร่ามตานะคะสำหรับดอกไม้ นกน้อยนำโชคด่างนะคะ ดอกกุหลาบหินแสนงามที่บ้านไร่วังพยอมได้ปักชำไว้ก็เริ่มเบ่งบานให้มีให้ได้สีสวยๆแล้วนะมังกรคาบแก้วก็สีสวยสดงดงามนะคะ ดอกไม้งามในยามราตรีนี้ แสนจะสวยงาม ขาวบริสุทธิ์นะคะ ในยามค่ำคืนนี้ดอกไม้ก็สวยงามได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ